สิ่งเดียวที่ช่วยบรรเทา คือเจ้าผู้
อ่าตอน
เฉลิมขวัญ วิจิตรกาสรนครนายกนะครับ โดยคณะชมรมอนุรักษ์และพัฒนาเจ้าของควายด้วยนะครับเจ้าของขอเรียนเชิญครับสมาชิกชมรมทุกท่านนะครับยังเก้าอี้รับรองด้านหน้าด้วยนะครับขอเชิญครับ
ใส่เขาอะ ซ้อมไม่ใส่เขาอะ
ของไอ้หมาแม่ตัวนั้นนะ ไอ้ นี่ของไข่ตัวเล็กอ่ะ
จัดงานกิจกรรมเฉลิมขวัญวิจิตรกาสรนครนายก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดำเนินกิจกรรมโดยชมรมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทย จังหวัดนครนายก ได้กำหนดกิจกรรมขึ้น
นะคะ กราบนมัสการพระคุณเจ้านะคะ เรียนหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องถิ่น ผู้ร่วมกิจกรรมทุกท่านนะคะ ดิฉันก็รู้สึกเป็นเกียรตินะคะ เป็นตัวแทนของท่านนายอำเภอปากพลีนะคะ และยินดีเป็นอย่างยิ่งและอนาคต อีกทั้งยังมีกิจกรรมที่ให้ความรู้แก่เกษตรกรผู้ที่เลี้ยงควายในเขตจังหวัดนครนายกและจังหวัดใกล้เคียง
สังฆังอภิปูชยามิ อะละนึกถึง นึกสรรเสริญเจริญพระพุทธคุณ ไปคุณพระราศีตาลัวคุณพระราศีปะพระ ทุพระเจดีย์พระศรีมโหสถ หวานเจ้าควายนะมาสู่ร่างกายในการระบาดนี้ครับ
เขาอันนี้เขาที่ทรงเขาผอมๆหน่อยเพราะว่าหนึ่งเขาสูงสูงวัยแล้ว ถ้าเป็นคนก็แก่ชรา <laughs> ภาคมากนะครับองพวงมาลัยเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ควายนี่เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของเรามาแต่สมัยโบราณแล้วนะครับผม วันนี้ก็ถือว่าเป็น ฤกษ์ดีนะครับในการ เรามาทำพิธีสู่ขวัญควาย
ให้เจ้าของก็ได้ครับเอาหญ้าให้เจ้า
ดีกว่าครับ นี่คือเคยได้แกรนด์แชมป์ เคยได้แกรนด์แชมป์มาแล้วนะครับ เป็นควายนครนายกเรานะครับมาจ่ายแล้วหกล้านห้าแต่เจ้าของลากกลับ ตกลงกันไม่ได้ สินสิน เจ้าออมสินครับ
เพชรรักฟ้าใช่ไหม ครับขอเชิญท่านอาจารย์บรรจงมงคลยงนะครับประธานวัฒนธรรมจังหวัดนครนายกนะครับได้คล้องพวงมาลัยนะครับ พร้อมทั้งป้อนหญ้าให้กับ
ฟันคู่แรก เพชรขุนด่านครับ อ่าครับ
ขอเชิญท่านประธานคล้องพวงมาลัย
แม่เขา ซื้อมาในราคาหกแสนบาทครับ คือวันนี้เรานำควายที่มาให้เกษตรกรได้ชมว่า ไม่ใช่ว่าราคามโนทุกวันเนี่ยก็คืออยากให้เกษตรกรรู้ว่าการพัฒนาควายนะครับผมมันพัฒนากัน มาไกลมากอยากให้ลูกของลูกของเจ้าออมสินนะครับ พ่อเขาค่าตัว อยู่ที่ แปดล้าน
ครับต่อไป เดี๋ยวเชิญ
นี่เป็นน่าจะเป็นลูกของแก้วฟ้านะพี่เนาะเป็นลูกของแก้วฟ้าพญาควายเผือกนะฮะฉายาพ่อเขา ครับ